ไม่ได้ฆ่าปล่อย กูไม่ได้ฆ่าปล่อยสิวะปล่อย คุณรอช่วยไปพูดเพื่อให้ไอ้ทองใบมันพ้นผิดด้วยนะขอรับคำพูดจากทาสอย่างผมอะ มันไม่มีใครฟัง แต่คุณ ผมกราบแล้วครับท่านขุนไอ้ทองใบบริสุทธิ์จริงๆครับผมสาบานได้เลยครับหยุดหยุดสาบานได้แล้ว
ยังไงวันนี้ ไอ้ทองใบมันก็จะต้องถูกประหารชีวิต
สำหรับละครสังข์ทองไม้พลองทองใบกับการตายของคุณพระเป็นละครแนว dark comedy ค่ะที่ผู้ชมจะได้หัวเราะไปกับความสนุกสนานของเรื่องแต่ขณะเดียวกันก็อาจจะรู้สึกขมขื่นและเห็นใจตัวละครที่ต้องรับชะตากรรมกับสังคมในเมืองสมมุติสุวรรณธานีที่เต็มไปด้วยความไม่เท่าเทียมการกดขี่ข่มเหงทาสในการปกครองสังคมที่ชายเป็นใหญ่ผู้ชายถูกเสมอสังคมที่ผู้มีตำแหน่งและยศถาบรรดาศักดิ์ใช้อำนาจไปในทางที่ผิดคอร์รัปชันฉ้อราษฎร์บังหลวงข่มเหงรังแกประชาชนโดยเฉพาะประชาชนคนชั้นทาสที่ทำอะไรก็ผิดไม่ได้ทำก็ผิดส่งเสียงไปก็ไม่มีใครได้ยินเพราะเสียงของคนตัวเล็กตัวน้อยมักจะเบาเสมอ เมื่อได้สิ่งที่ตัวเองต้องการแล้วการให้คำมั่นสัญญาของผู้หลักผู้ใหญ่ก็เป็นเพียงลมปากหาความจริงอันใดไม่ได้ค่ะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของละครเรื่องนี้นอกจากความบันเทิงที่จะได้รับในทุกตอนแล้วก็อยากชวนคุณผู้ชมวิพากษ์ถึงปัญหาในละครที่สะท้อนมาอย่างสังคมปัจจุบันว่ามีความใกล้เคียงกันอย่างไรบ้างโดยนำเสนอผ่านเรื่องราวที่สนุกสนานของสามทาสค่ะกับการสืบหาความจริงว่าใครฆ่าคุณพระจากเบาะแสต่างๆและการวิเคราะห์ความเป็นไปได้จากพฤติกรรมของตัวละครแต่ละคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับคุณพระบำเรอกรุง ละครสังทองไม้พลองทองใบกับการตายของคุณพระค่ะชวนคุณผู้ชมมาร่วมตามหาเบาะแสกันทุกวันศุกร์วันเสาร์และวันอาทิตย์นะคะ
พวกมึงไม่อยากตายแบบไอ้คุณพระบำเลอกรุง มึงก็ทำ